เรามีพลังงานทดแทนจากแหล่งธรรมชาติของเราเอง เรามีความคิดและจิตสำนึกที่ดีที่จะใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เรามีการดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรามีอนาคตที่ดีให้กับลูกหลาน รักในหลวงร่วมกันตามรอยพระราชดำริ ด้วยการคิด ใช้ ฟื้นฟู และอนุรักษ์ รวมพลังทำความดีถวายพ่อกันนะคะ